Trick ช่วยตัดเส้นแบบนี้ให้เป็นแบบนี้เริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มจากการร่างภาพเนาะนี่เราก็ร่างคร่าวๆนะคะ โอเค นี่ก็เป็นภาพที่ร่างเสร็จแล้วนะคะ ก็เราจะมาบอกสั้นๆว่าทำไมเวลาตัดเส้นมันถึงสวยน้อยกว่าร่างภาพนะคะ ก็คือเราอาจจะลืมไฮไลท์จุดที่มันเป็นเส้นของเงาอะค่ะ เส้นของเงาก็คือเส้นที่ เราจะใส่เงาเข้าไปใต้เส้นอะเช่นตรงหน้าม้าเนี่ย เราก็จะใส่เงาของเนื้อเข้าไปเนาะ มันเข้มกว่าจุดอื่น เราก็ควรไฮไลท์ให้เส้นเนี่ยมันเข้มกว่าจุดอื่นเช่นกัน เราก็จะทำการไฮไลท์เป็นจุดสีแดงให้ทุกคนดูเนาะ ก็ตรงส่วนของมุมแล้วก็ ส่วนของเส้นรอบนอกเนี่ย ก็ควรจะเป็นเส้นที่เข้มกว่าจุดอื่น ส่วนเส้นที่เป็นส่วนของรอยยับของผ้า เส้นผมทีละเส้นอย่างเงี้ยควรเป็นเส้นที่อ่อนกว่า เราก็เอาเทคนิคเมื่อกี้นะคะ มาใช้กับการตัดเส้นในงานจริง ก็อันนี้ก็จะเป็นการตัดเส้นคร่าวๆของเรานะคะ ถ้าเกิดใครลองแล้วก็ฝึกเยอะๆ ก็น่าจะทำให้การตัดเส้นดีขึ้นค่ะ